วันนี้พามาติดตั้งรั้วไฟฟ้า โดยใช้ ระบบโซลาร์เซลล์เดี๋ยวพามาดูอุปกรณ์นะครับ สิ่งที่จะต้องมี ไล่เริ่มตั้งแต่นะครับ ตัวนี้ครับเครื่องควบคุมรั้วไฟฟ้าอันนี้สั่งจาก Lazada ที่ประเทศจีนนะครับ 1,280 บาท สิ่งที่สองครับสิ่งที่ต้องมีจำเป็นมากครับคือแท่งกราวแท่งสายดินตัวนี้ขนาด 1 เมตรนะครับ แนะนำขั้นต่ำนะครับควรอยู่ประมาณนี้ ถ้ายาวถึง1.50 เมตรได้ยิ่งดีตัวนี้สำคัญนะครับบางทีฤดูแล้งเนี่ยเครื่องควบคุมไม่เสียแต่ว่าไฟไม่ช็อตก็เนื่องจากว่า แท่งสายดินเราสั้นไปนะครับวิธีแก้ก็คือเอาน้ำมาเทใส่ตรงแท่งดิน ตัวที่3นะครับ ตัวนี้ใช้2ระบบนะครับคือใช้ไฟ12โวลต์แล้วก็ใช้ไฟบ้านได้ด้วยแต่ตัวผมเนี่ยผมเอามาใช้กับไฟ12โวลต์โดยใช้แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ไม่ต้องไซส์ใหญ่ขนาดนี้ก็ได้ครับแบตรถเก๋งรถกระบะมือสองก็ได้ ตัวนี้ผมเอาของรถไถฟอร์ดมาใช้นะครับ แล้วตัวต่อไปเป็นเครื่อง ควบคุมการชาร์จ ออโต้นะครับเป็น12และ24ออโต้ <coughs> ตัวต่อไปครับเป็นแผงโซลาร์เซลล์ ตัวนี้เป็นแผง275 วัตต์ 24 โวลต์ 275 วัตต์ 24 โวลต์นะครับก็ต่อสายบวกสายลบเข้าเบรกเกอร์นะครับ ผมพามาดูเบรกเกอร์แล้วก็ต่อมา ก็นี่ครับ สายบวกจากแผงโซลาร์เซลล์เข้าบวกสายลบจากแผงโซลาร์เซลล์เข้าลบ นี่ครับตอนนี้ไฟอยู่ที่ชาร์จอยู่ที่ 13.3 โวลต์นะครับแล้วก็ ต่อไปเข้าแบตนะครับขั้วบวกนะครับมาที่ขั้วบวก ขั้วลบมาที่ขั้วลบเสร็จแล้วก็ต่อจากขั้วบวกขั้วลบเข้าเบรกเกอร์ตัวนี้อีกทีนึงนะครับแล้วก็เข้าเครื่องควบคุม ตอนนี้เปิดให้ดูนะครับ แล้วเปิดตัวนี้มันดีหน่อยคือมันมี มิเตอร์ บอกไฟด้วยว่าไฟแบตเตอรี่ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ก็ประมาณ 13.9 โวลต์ เดี๋ยวผมปิดก่อนนะครับเดี๋ยวจะพาต่อ ไปคือนี่ครับ ไปตอกแท่งสายดินก่อน แท่งสายดินก็ตอกลงไปแล้วครับ ตอกไปเลย พอดีไม่ได้เอาค้อนมาด้วย ถ้าฤดูแล้งก็ถ้าดินแห้งๆนะครับ ก็หา น้ำมาเทใส่ขุดเป็นหลุมให้มีหลุมแบบนี้ครับ แล้วก็เทน้ำใส่เข้าไปเพื่อให้ดินมันมีความชื้น ผมแนะนำเป็นลวดเลยนะครับ เคยใช้ สายไฟแต่ว่าวัวครับ เพราะของเรามีวัวบ้างมีหมาบ้างมากัดนะครับ ครับตอนนี้ก็มาต่อใส่สายรั้วนะครับ สีฟ้าเนี่ยเป็นต่อมาจากสายรั้ว สีดำเนี่ยคือสายดิน ตัวเครื่องควบคุมของเรามันมี2ช่องครับที่เป็นสายรั้วคือไฟ 8 kV แล้วก็ 12 kV ตอนนี้ผมเอาใส่ในช่อง 12 kV ที่ผมต่อแบบนี้ก็เนื่องจากว่าผมตั้งอยู่ในแปลงหญ้านะครับ โอกาสที่วัวจะเข้ามาเดินตรงเนี้ยชนสายลวดมันก็มีก็ถ้าต่อตรงกับเครื่องเครื่องอาจจะได้รับความเสียหายนะครับ ก็ใช้วิธีต่อแบบนี้ก่อน ที่จริงแนะนำให้ตั้งไว้นอกแปลงหญ้านะครับ แต่มันมีแปลงหญ้าหลายแปลง นะครับ ต่อแล้วก็มาต่อใส่สายรั้วนะครับ สายรั้ว ผมทำเป็น3เส้นนะครับ 1 2 3 3เส้นเนี่ยเป็นสายรั้วทั้งหมดนะครับ ผมใช้สายดินคือจุดเดียว ถ้าปกติคือเอาตัวนี้มาใส่สายล่างเพื่อทำสายดิน เพื่อตอกสายแท่งกาวเป็นระยะระยะ แต่ผมลองแล้ว พื้นที่ล้อมทั้งหมดประมาณ 14 ไร่ ทำเป็นสายรั้ว3ชั้นทั้งหมดนะครับ ตอก สายดินเสาดินแค่จุดเดียว ไฟแรงดีครับเอาอยู่ ผมก็เลยไม่จำเป็นต้องเดินสายดิน ทำสายดินแค่จุดเดียวก็เพียงพอ ตอนนี้ก็ต่อ แล้วก็เชื่อมสาย รั้วเข้าหากัน ถ้าเราจะทำสายข้างล่างเป็นสายดินนะครับ ก็ไม่ต้องเชื่อมสายรั้ว3เส้นเข้าหากัน ก็ต่อสายดินตัวนี้ครับมาใส่สายนี้ แล้วก็ ทุก ไกลๆหน่อยประมาณ 300-400 เมตร ก็ตอกสายดินทีนึง แต่ผมลองแล้วนะครับ สายรั้ว3เส้น สายดินแค่จุดเดียวเอาอยู่นะครับ สายสีฟ้านะครับ ต่อมาจากสายรั้วอยู่ที่เครื่อง สายสีดำคือสายดิน สายดินนะครับ ต่อมาเลย ต่อ มาใส่แท่งทองแดงนะครับตอกลงไปตัวนี้แนะนำไอ้ยาวๆหน่อยนะครับขั้นต่ำก็เมตรหนึ่งถ้าได้เมตร50ยิ่งดีนะครับจะได้ไม่มีปัญหาในช่วงหน้าแล้ง แล้วก็สายรั้วนะครับก็เดินไปนะครับก็ต่อใส่สายรั้ว ก็1 2 3ผมทำ3ชั้นนะ ถ้า14ไร่นะครับ14ไร่ใช้สายดินแค่จุดเดียวประสิทธิภาพก็เอาอยู่ครับเอาวัวอยู่ โดยเฉพาะเราใช้ควบคู่กับฉนวนไฟฟ้านะครับเนี่ยผมสั่งมาจาก Lazada ถุงละประมาณ250กว่านะครับ ถุงละ50ตัว250กว่าก็ใช้ดีครับแนะนำเลยมันใช้กับเสาเหล็กใช้อะไรได้นะครับแล้วก็เป็นฉนวนค่อนข้างดี พาย้อนไปดูตัวเครื่องอีกสักนิดนะครับ นะครับเป็นรั้วไฟฟ้าแบบใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ก็แผงโซลาร์เซลล์เป็น275วัตต์24โวลต์ ถ้าเพื่อนๆมีแผง รุ่นนี้ก็ใช้ได้เลยแต่ถ้าจะซื้อมาทำเป็นโซลาร์เซลล์นะครับ ก็ไม่ต้องใช้แผงใหญ่ขนาดนี้ก็ได้แนะนำเป็นใช้เป็นแผง12โวลต์สักประมาณ50ถึง150วัตต์นะครับ ก็เข้าเครื่องควบคุมการชาร์จนะครับ ตัวนี้เราใช้ 24 โวลต์นะครับแต่ว่าเราชาร์จแบบ 12 โวลต์เราก็ใช้ตัว charger แบบ auto ชาร์จ 12 โวลต์ก็ได้ 24 โวลต์ก็ได้เป็นแบบ auto นะครับเดี๋ยวเขาปรับไฟให้อัตโนมัติตัวนี้ก็เลือกใช้ตัวดีๆหน่อยนะครับเพราะว่าเวลาเราใช้แบตลูกเล็กนะครับแล้วแผงมันใหญ่แบตมันเต็มมันก็จะตัดการชาร์จทำให้ตัวนี้มันร้อนร้อนแล้วเสร็จ มันระบายความร้อนไม่ได้มันก็ไหม้ครับเคยใช้แล้วตัวราคาถูกๆมันไหม้นะครับแนะนำตัวสักประมาณ 400-500 นะครับทนดีมันจะได้ไม่ไหม้ ก็นี่ครับ จากแผงนะครับบวก ก็เอาสายจากแผงบวกใส่ตัวนี้ สายลบจากแผงก็ใส่ตัวนี้นะครับ เห็นไหมเสร็จแล้วเราก็ต่อใส่แบตเตอรี่ สายตัวนี้นะครับก็ต่อไปสายขั้วบวกตัวนี้ก็ต่อไปขั้วลบ ก็เท่านี้เองอ่ะก็ได้ตัวระบบชาร์จแล้วทีนี้เราก็มาต่อไฟเข้าตู้ตัวนี้ ตัวนี้ใช้ไฟ 12 โวลต์กับไฟ 220 โวลต์ได้ มันก็จะมีนี่ครับสายแบบเนี้ยอันนี้คือ ใช้เสียบช่องเดียวส่วนจะใช้ไฟบ้านมันจะมีอะแดปเตอร์อีกตัวหนึ่งนะครับก็มาเสียบตรงนี้ได้เลย ซึ่งเขามีปากคีบแบตมาให้เคยใช้กับปากคีบแล้วมันเวลาใช้นานๆมันขึ้นขี้เกียจนะครับก็เลยต่อเป็นแบบนี้ก็ต่อใส่เบรกเกอร์นะครับก็เดินมาใส่ขั้วบวกขั้วลบ เวลาเปิดทำงานนะครับ ก็เปิดสวิตช์นะครับก็ทำงานแล้ว ตัวนี้พิเศษหน่อยนะครับ นี่ครับตัวนี้คือสายดินตัวนี้คือช่องไฟรั้ว2ช่องนะครับมีไฟ 8 kV กับ 12 kV ตอนนี้ผมใช้ 12 kV เลย 8 kV นี่ก็โดนก็เจ็บเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวข้างบนนะครับเห็นไหมเนี่ยมันจะมีตัวปรับความถี่ในการช็อตได้ด้วยไม่ใช่ปรับความแรงนะ มันไม่ได้มีผลต่อความแรงนั่นคือปรับความถี่ในการช็อตคือจังหวะการช็อตเป็นจังหวะ นะครับ ปรับไปนี้ก็ช็อตแบบจังหวะถี่ๆหน่อยจับมานี่ก็ช็อตช้าๆหน่อยก็ดูจาก ไฟที่มันกระพริบนะครับ นี่ ถ้าเราปรับมันก็จะ ถี่ขึ้นเห็นไหมถี่ขึ้น ถ้าวัวใหญ่ก็ไม่ต้องไปปรับช็อตถี่มากครับกลางๆก็ได้แต่ถ้ามีวัวเล็กแนะนำให้ปรับไปถี่สูงสุดเลยเพราะว่าวัวเล็กเขายังไม่รู้เขาจะวิ่งชนนะครับหรือเข้าไปใกล้ๆแล้วมันไม่ช็อตแล้วเขาจะออกไปนะครับแต่ถ้าวัวเล็กเขาเริ่มรู้ว่ามีไฟช็อตแล้วเขาก็จะไม่ค่อยเข้าใกล้เท่าไหร่ก็ปรับมาที่กลางๆได้ อ่ะก็ มาดูภาพรวมนะครับ ก็ประมาณนี้ แผงโซลาร์เซลล์มือสอง 2,500 บาทตัว charger ก็ประมาณ500แบตก็ประมาณ 3,000 ตัวนี้ 1,280 บาทนะครับ แท่งดินสายดินก็ประมาณ80 บาท นะครับก็เดี๋ยวผมรวมราคาให้ในการทำชุดรั้วไฟฟ้าโซลาร์เซลล์นะครับ ก็ปรับใช้อุปกรณ์ตามความเหมาะสมแต่สิ่งที่จะแนะนำเลยคือเรื่องของฉนวน นะครับต่อให้มีรั้วไฟฟ้าจะใช้ไฟบ้านหรือใช้อะไรนะครับเรื่องของฉนวน แบบนี้นะครับใช้ดีแบบนี้ผมลองแล้ว ลองมาแล้ว ก็ใช้ได้ดีในระดับหนึ่งแต่ว่า มันไม่มีความแน่นอนครับบางทีมันใกล้มันก็จะไปช็อตนะครับมันก็กระโดดข้าม แต่ถ้าใช้แบบนี้ดีครับอาจจะราคาแพงหน่อยแต่ผมคิดว่ามันคุ้ม ผมล้อม14ไร่นะครับไม่มีปัญหาวัวออกเลย ไม่มีวัวออกเลยแต่ถ้าใช้แบบ ท่อ PE มันก็มีเล็ดลอดออกไปบ้างนะครับเนื่องจากความแรงของกระแสไฟมันไม่มีความสม่ำเสมอประสิทธิภาพการช็อตมันก็น้อยลง นะครับก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้ก็ แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ วิธีเช็ครั้วนะครับว่ามีไฟหรือเปล่ามันมีตัว test นะครับแต่ตัว test นั้นไม่ค่อยได้ผล ผมใช้ง่ายๆครับหรือจะเป็น ครีม หนีบลวดก็ได้นะครับมาแบบนี้ เป็นสายนะครับแล้วก็ไปใส่กับเสาที่เป็นเหล็ก ครับ ได้ยินไหม นะครับ
Plain sight, like stars in hiding. You and I on, put two and two together forever will never change. Two and two together will never change.
เป็นลวดขาวโกไนท์
Nobody knows. We are Secret
ใช้
can't be exposed. That's how it is. That's how it goes. Far from the others, close to each other. That's when we uncover, cover, cover.
วิธีใช้งานก็ เอาเหล็กออกแล้วก็เอา
That's when we uncover, cover, cover. That's when we uncover,
วันนี้ก็จะมาลองเป็นเชือกรั้วไฟฟ้านะครับ
cover, cover. That's when we uncover,
ผมสั่งมาจากประเทศจีนม้วนละ 500 เมตร
cover,
ประมาณ 500 กว่าบาทนะครับ
cover. My asylum is in your arms. When the world gets heavy burdens, I can bear 1,000 times. On your shoulder, I can reach an endless sky.
เรา
Feels like paradise.
เสียบเลย
Put two and two together forever will never change. Two and two together will never change. Nobody sees, nobody knows. We are a secret, can't be exposed. That's how it is.
500 เมตร
That's how it goes. Far from the others, close to each other. That's when we uncover, cover, cover. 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 We could build a universe right here. All the world could disappear. Wouldn't notice, wouldn't care. We could build a universe right here.